สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันเสาร์นี้มี 2 EP เหมือนเคยนะครับ โดยที่ EP 1 EP นี้ เป็นการเจาะไปในส่วนของศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้ายที่กาตาร์ นะก็มาลุยกันทั้ง 2 คู่เลย คู่ 4 ทุ่มและคู่ตี 2 ส่วนอีก 1 EP คือ EP 2 ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามรับฟัง เป็นในส่วนของฟุตบอลลีกต่างๆ ช่วงนี้ก็เป็นลีกรองอย่างเดอะแชมเปี้ยนชิพ เซกุนด้า ลีกวัน ลีกทู ประมาณนี้ เอาละเรามาลุยกันที่ศึกฟุตบอลโลกกันก่อน เกมคู่นี้ครับโมร็อกโกกับโปรตุเกสครับคู่แรก คู่ที่2เป็นเกมระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส ใครจะอยู่ใครจะไปนะ10 ดาวทั้ง2ตัว ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และก็รบกวนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับโมร็อกโกกับโปรตุเกส แข่งขันกันตอน 4 ทุ่มตรง สนนราคาให้โปรตุเกสเป็นต่อที่ครึ่งควบลูก ก็ต้องบอกนะครับ ถ้าเราพูดถึง2ทีมนี้ แน่นอน ชื่อชั้นทีม ชื่อชั้นผู้เล่น และอาจรวมไปถึงผลงาน ในเชิง การผลิตสกอร์และโปรตุเกสดูดีกว่า แต่วันนี้จากราคาที่เปิดออกมาครึ่งกุ้มลูก มันแสดงให้เห็นเลยว่า ช่องว่างระหว่างบอลต่อบอลรองมีไม่มากนัก เพราะเจ้าอย่างกล้าให้โปรตุเกส เปิดครึ่งกุ้มลูกหมายถึงถ้าโปรตุเกสชนะเม็ดเดียว เจ้าเจ็บแล้วครึ่งหนึ่งทั้งที่โปรตุเกสมาดูดีกว่า แสดงว่าบอลรองก็ไม่ธรรมดาหลายเกมเนี้ย โมร็อกโกครับพวกเขา ผ่านด่านสเปนมาได้ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ด้วยการเสมอในเวลา ตลอดทั้ง 90 และ 120 นาที 0-0 ก่อนที่จะไปยิงชนะจุดโทษ 3-0 ก็ถือว่าจังหวะยิงจุดโทษนั้นเฉียบขาดเฉียบคม แต่ที่เด่นคือผู้รักษาประตู มีความเหนียวแน่น เซฟเก่ง เห็นแล้วนึกถึงโครเอเชียเลย นะทีมที่มีแนวรับเหนียวเหนียวเหนียวเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตามครับ ถ้ามองย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น ก็จะเห็นว่าโมร็อกโกก็ผ่านทีมแข็งๆมาหลายทีมนะ อาทิเช่นโครเอเชียอาทิเช่นเบลเยียม พวกเขาก็สามารถผ่านพ้นมาได้ไม่แพ้ และในเกมที่ สำคัญยังเก็บชัยชนะได้ด้วย ก็เรียกว่าเป็นทีมที่มีของนะ เป็นทีมม้ามืดสมคำร่ำลือจริง และในแง่การลงทุนก็กำไรค่อนข้างบ่อยด้วยนะสำหรับโมร็อกโก ส่วนโปรตุเกส เกมล่าสุดก็โหดเหลือเกิน จัดหนักใส่สวิตเซอร์แลนด์ไป6-1 แจ้งเกิดเด็กดาวรุ่งตัวใหม่ลามอสซัดแฮตทริกแรกในฟุตบอลโลกครั้งนี้ ก็ต้องบอกเลยครับว่าสกอร์ 6-1 มันเลิศหรูอลังการเหลือเกิน ถึงได้บอกครับว่าทำไมวันนี้โปรตุเกส ต่อใส่โมร็อกโกถูกจังเลยครึ่งควบลูก ยิงสวิต 6-1 นะ และท่านมองไปก่อนรอบก่อนหน้านั้นนะก็ชนะ 2 เกมนะไอเกมที่แพ้น่ะก็แพ้เพราะ rotation ทีมด้วยนะ ในแง่การลงทุนก็ถือว่ายืนอยู่ฝั่งทำกำไรสูง บอกเลยว่าทั้ง2ทีมเนี้ยทั้งโมร็อกโกและโปรตุเกสเนี่ยในแง่ของการลงทุนเนี่ยยอดเยี่ยมทั้งคู่ แต่ถ้าในแง่ของผลงานนะ ก็ต้องบอกว่า ก็เรียกว่าดีด้วยกันทั้งสองฝั่งแหละมาถึงตรงนี้แล้วนะ พวกเขาเคยเจอกันมา1ครั้งนะ ในฟุตบอลโลก 2018 เมื่อ 4 ปีก่อน ก็เป็นโปรตุเกสเฉือนชนะโมร็อกโกไปได้1-0 ซึ่งไม่น่าเชื่อนะเกมนั้นโปรตุเกสก็ต่อใส่โมร็อกโกครึ่งควบลูกเหมือนกันนะเท่ากับเกมนี้เลย จะฉายหนังเหมือนเดิมหรือเปล่า นะจะซ้ำรอยเดิมเมื่อ 4 ปีก่อนหรือเปล่าหรือจะเปิดฉายหนังม้วนใหม่ อันนี้ก็น่าสนใจครับนี่คือ ข้อมูลพื้นฐานโดยองค์รวมก่อนระหว่างโมร็อกโกกับโปรตุเกส เรามาส่องพูดูแฮนดิแคปมาดูสิ วันนี้บรรดา5เจ้าท็อป คาดการเกมคู่นี้มองเกมคู่นี้ไว้อย่างไร ต้องบอกว่าในส่วนของราคาพู ยืนช่องเสมอเลยครับ4จาก5รายปรับราคาช่องเสมอลดลง ในขณะที่ช่องโมร็อกโกและช่องโปรตุเกส4จาก5รายปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะนั้นราคาพูเจ้าเลือกโดดๆมาที่โอกาสจบเสมอเลย คือกินกันไม่ลงใน90นาที มาดูกันที่แฮนดิแคปครับในราคาครึ่งควบลูก เรทนี้เป็นโปรตุเกสต่อที่ครึ่งควบลูกขาว และดูเหมือนว่าในฟากฝั่งบอลต่อเจ้าครับ4จาก5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นไม่เชื่อใจโปรตุเกส ว่าจะสามารถกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ แต่4จาก5รายกลับปรับราคาลดลงในฟากฝั่งบอลรองโมร็อกโก เชื่อใจบอลรอง เพราะนั้นราคาพูเลือกโอกาสเสมอ โดยแฮนดิแคปครึ่งกลมลูกเจ้าเลือกบอลรอง ก็อยู่ที่ทางโมร็อกโกทั้งคู่แหละ เพราะนั้นจากราคาพูจากแฮนดิแคปและภาพรวมของข้อมูลเบื้องต้น คู่นี้ ขอเลือกส่วนรองโมร็อกโกเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ครับส่วนรองนะครับ คู่ต่อมาครับเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปอังกฤษกับฝรั่งเศส2โค้ชทีมโคจรมาเจอกัน เตะกันตอนตี 2ฝรั่งเศสต่อที่ปอปา-5เกมนี้บอกเลยไม่อยากให้พลาดครับอยากให้ดูเลย เพราะว่ามันเป็นทีมที่อุดมไปด้วยนักเตะ ระดับซุปตาระดับที่เราแทบจะรู้จักทุกตัว นะ11ตัวจริงของอังกฤษ11ตัวจริงของฝรั่งเศส นึกหน้าออกแทบทุกตำแหน่งแทบจะครบทุกตำแหน่งอ่ะ สนุกแน่นอนเกมนี้ อังกฤษครับผ่านเข้ารอบมาด้วยผลงานสวยหรูอลังการครับรอบ16ทีม ชนะเซเนกัลไป3-0ต่อราคา1ลูกกินแฮนดิแคปได้นะทำกำไรด้วย แล้วก็ถือว่าภาพรวมของรูปเกมเล่นได้ดี เป็นชุดที่ว่ากันว่าเป็นชุดที่อังกฤษเล่นได้ดีกว่าในทุกๆเกมที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป และพวกเขาก็น่าจะยึดชุดดังกล่าวลงเล่นกับฝรั่งเศสคืนนี้ ส่วนฝรั่งเศสนะพวกเขาดีตั้งแต่ ช่วงคัด รอบแบ่งกลุ่มมาแล้วนะ รอบ 16 ทีมก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด เอาชนะโปแลนด์ไปได้3-1ต่อลูกควบก็กินราคาได้อีกเช่นเดียวกัน เรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็ทำกำไรต่างฝ่ายต่างก็เอาชนะคู่แข่งได้อย่างขาดลอยนะทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส และฝรั่งเศสเองก็ยืน 11 ตัวจริง ที่ลงตัวเล่นมาในทุกเกมก็ประมาณนี้แหละพวกเขาก็ซัดชุดนี้มาโดยตลอด สู้กับอังกฤษได้อย่างสนุกแน่นอน ในแง่ของสถิติการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดปรากฏว่าฝรั่งเศสดูดีกว่านะ ชนะไปได้3ครั้งอังกฤษชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้ง นี่คือภาพรวมๆของข้อมูลพื้นฐานระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาพูลและแฮนดิแคป จากบรรดา5เจ้าท็อปมองเกมคู่นี้คาดการณ์เกมคู่นี้ไว้อย่างไร ในราคาพูลเจ้า4จาก5รายเลือกที่จะปรับราคาลดลงในช่องเสมอ เลือกที่จะปรับราคาลดลงในช่องอังกฤษ นะ4จาก5รายนะที่ปรับราคาลดลง ในขณะที่ช่องฝรั่งเศสก็มี4จาก5รายที่ปรับราคาเพิ่มขึ้น แสดงว่าราคาพูลนี้ เลือกเอียงไปหา ทางอังกฤษมากกว่า กับโอกาสเสมอ ส่วนแฮนดิแคปที่เป็นราคาฝรั่งเศสต่อปอปา-5ก็ลักษณะคล้ายๆกันเพราะในฝั่งบอลต่อฝรั่งเศส เจ้า4จาก5รายเลือกปรับราคาเพิ่มขึ้น ในขณะที่ฝั่งบอลอังกฤษ4จาก5รายเลือกปรับราคาลดลง ก็ดูเหมือนว่าวันนี้อังกฤษบอลรอง ทั้งตัวราคาพูลทั้งตัวแฮนดิแคป บรรดา5เจ้า ค่อนข้างจะโน้มเอียงมาทางฝั่ง ชัดเจนนะทางฝั่งอังกฤษชัดเจนนะ ซึ่งเมื่อเอาราคาพูลกับแฮนดิแคปไปบวกกับข้อมูลพื้นฐาน มันก็สามารถที่จะสวนรองอังกฤษได้อย่างสบายใจครับ และก็จัดอังกฤษไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2เชื่อว่าพวกเขาดีพอที่จะไม่แพ้เป็นพื้นในเวลา กินครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อย และนั่นคือฟุตบอลโลก 2022 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ 2 คู่ 2 ตัว กลับมาเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ